สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเลย วันนี้มาพบกับ Kru Elly ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ Kru Elly จะพาเด็กๆไปรู้จักอุปกรณ์นะคะ ของอาชีพต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นคุณตำรวจมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ ก็มีปืนนะคะ มีปืน มีกุญแจมือนะคะ และก็มีนกหวีดสำหรับตำรวจจราจรนั่นเองนะคะ ทหาร ทหารมีอะไรคะลูก ก็มีปืนนะคะ คุณครู อุปกรณ์ของคุณครูก็มีกระดาน หรือไว้บอร์ดนะคะ ปากกาเขียนนะคะ หรือชอล์กนะคะ เอาไว้เขียนมีหนังสือนะคะ มีหนังสือ มีสี มีคอมพิวเตอร์ต่างๆเลย อุปกรณ์ของคุณครูนั้นเยอะมากเลยนะคะ พยาบาล อุปกรณ์ของพยาบาลมีเข็มฉีดยาใช่ไหมคะ เข็มฉีดยาแล้วก็ยาต่างๆนะคะ คุณหมอ คุณหมอนะคะ มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆนะคะ ช่าง เครื่องมือช่างทุกอย่างเลยค่ะ ชาวนา มีหมวก ใช่ไหมคะ มีหมวก มีเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ นี่คืออุปกรณ์ของชาวนา พ่อครัวก็จะมีอะไรบ้างคะ มีตะหลิว มีหม้อ มีกระทะนะคะ อุปกรณ์ มีมีด มีเขียง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอาหารนะคะ แอร์โฮสเตส ก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่ใช้ต้อนรับบนเครื่องบินต่างๆนะคะ ไม่ว่าล้อเข็นอาหารนะคะ ต่างๆที่ใช้ต้อนรับบนเครื่องบิน นักร้องมีอะไรคะ ไมโครโฟนนะคะ เครื่องดนตรีต่างๆเลย พ่อค้าแม่ค้า ก็จะมีอะไรคะ มีอาหารต่างๆที่จะขายให้สำหรับนะคะ ลูกค้านั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งอุปกรณ์ของอาชีพต่างๆค่ะ เรามาทบทวนสระอีนะคะ อีกรอบหนึ่งเลย สระอี อีกา ทาสี ฝาชี มีด ชะนี สาลี่ กีฬา หมี เตารีด ขอให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เรามาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าหกสิบ นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอย หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ เจ็ดวันเจ็ดสี แล้วก็มาเขียนวันตามสีด้วยนะคะ Kru Elly ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับอาชีพในฝันได้จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย